ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ มาสรุป รวมเรื่องไม้มงคลที่ครูได้ลงไปนะคะสำหรับวันนี้มาดูต้นแรกกันเลย สัปดาห์นี้ที่เราได้ลงไปนะคะก็เป็นต้นแสงจันทร์นะคะแสงจันทร์ก็เพื่อนๆของเราถามว่าราคาเท่าไหร่นะคะก็ครูได้ตอบไป250นะคะทีนี้จะแนะนำว่าต้นแสงจันทร์เมื่อรับไปแล้วนะคะให้ไปเปลี่ยนดินปลูกไปเปลี่ยนวัสดุปลูกนิดนึงนะคะเพราะว่าต้นนี้ครูรับมาอีกทีนึงนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นพวกมะพร้าวสับ นะคะเป็นมะพร้าวสับซะส่วนใหญ่ทีนี้เวลาที่เราจะ นำไปที่บ้านนะคะมันจะมีความเบานะคะเบาเราต้อง รดน้ำนะคะรดน้ำ ให้ถึงตลอดนะคะถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่เขาก็จะมีอาการที่ ใบอาจจะเหี่ยวลงเล็กน้อยแต่ถ้าเขา ได้น้ำเขาก็จะฟื้นตัวเร็วนะคะก็อย่างต้นนี้เดี๋ยวครูให้ดู ก็เป็นต้นนี้นะคะนี่แหละ ต้นแสงจันทร์ที่ครูได้ลงไปนะคะฟอร์มนี้ไซส์นี้อยู่ที่250 บาทนะคะก็ความเชื่อของแสงจันทร์ก็คือเป็น ไม้ พลังบวกนะคะเป็นไม้ดึงดูด ความโชคดีมาให้กับเราเพราะว่าตัวแสงจันทร์นะคะเขาก็จะสื่อถึง ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะคะตัวนี้ก็ให้ปลูกเอาไว้ตรง บริเวณหน้าบ้านของเรานะคะต้นแสงจันทร์ความเชื่อก็เวลาที่แสงจันทร์นะคะในยามค่ำคืนแสงจันทร์ มากระทบ ที่ใบนะคะที่ใบของต้นนี้ก็จะสะท้อนนะคะสะท้อนแสงขึ้นสีสวยงามนะคะก็จะเป็นไม้ดึงดูดความโชคดีนะคะที่ได้ลงไปมาสรุปให้นะคะวันนี้ครูมาสรุปให้ว่าราคาเขาอยู่ที่250ค่าส่ง80 บาทนะคะก็ประมาณนี้เป็น ฟอร์มนี้นะคะ ทีนี้ที่เราได้ขยายพันธุ์เอาไว้นะคะที่ครูได้ตัดกิ่ง แล้วขยายพันธุ์เอาไว้ครูจะมาอัปเดตให้ได้เห็นด้วยนะคะก็มาดูกันเลยเนาะต้นแสงจันทร์วันนี้ ตัวนี้นะคะ3 สัปดาห์ เราตัดกิ่ง ก็ไม่แก่เกินไปนะคะแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปที่ครูสอนเอาไว้ไปย้อนดูนะคะที่ครูได้สอนเอาไว้เนาะก็มาแกะพร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้ ว่ามันมีรากหรือยังนะคะ วัสดุที่เราใช้ในการ ปลูกปักเอาไว้ นะคะ ก็เริ่ม นะคะ มีใบอ่อนๆแตกมาแล้วนะคะ นะคะมีใบอ่อนๆเล็กๆกิ่งของเขาเนี่ยมีเพื่อนๆของเราถามว่าขยายพันธุ์อย่างไรนะคะครูก็ทำให้ดูแล้วตัวนี้ว่าตัดกิ่งนะคะปลูกในขุยมะพร้าวนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ถุงอบแบบเมื่อกี้ทีนี้มาดู3 สัปดาห์นะคะรากก็มาแล้วตัวนี้ นะคะ รากออกมาแล้วล่ะตัวนี้ก็คือนำไปเปลี่ยนกระถางปลูกลงกระถางได้แล้วพอเราเปลี่ยนกระถางเราก็วางไว้ตรงที่ ร่มๆนะคะแสงรำไรนี่คือการขยายพันธุ์ก็ประสบความสำเร็จนะคะมือใหม่ท่านที่ทำตามก็ตามนี้ นะคะอัปเดตไปด้วยเลยวันนี้